หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดอกเตอร์สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ ก่อนปีคริสตศักราช สองพัน เคยมีผู้พยากรณ์ไว้ว่าโลกจะแตก ทันทีที่รู้ดังนั้น คนส่วนหนึ่งก็ดีอกดีใจ รีบกู้หนี้ยืมสิน นำเงินมาผลาญกันยกใหญ่ เพราะคิดว่าเดี๋ยวโลกก็แตกแล้ว อย่างไรก็ไม่ต้องชดใช้ นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดถนัด แท้จริงแล้ว ไม่ว่าโลกจะแตกไปกี่ครั้ง หากเราเป็นหนี้หรือติดค้างใครไว้ ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่มีวันหนีหนี้พ้น กฎแห่งกรรมจะบังคับให้เราต้องตามชดใช้หนี้ไปเรื่อยๆ จะหลุดพ้นก็ต่อเมื่อใช้หนี้หมด หรือกลายเป็นอโหสิกรรม ด้วยอานิสงส์ของนิพพานเท่านั้น ปรากฏการณ์เพียงแค่โลกแตกนั้น จึงไม่มีอานุภาพมากพอ ที่จะตัดรอนหรือยุติการทำงานของกฎแห่งกรรมได้ หยุดกรรม หากอ่านมาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกเข็ดขยาดกับอกุศลวิบาก และไม่ต้องการตามใช้หนี้กรรมกับใครแล้ว ก็สามารถหยุดกรรมได้ด้วยการตั้งใจมั่นว่า จะยุติการจองเวร อโหสิกรรมให้กับศัตรูเก่าทั้งหมด และหยุดสร้างอกุศลกรรมใหม่ต่อกัน แม้ว่าจะเคยเป็นศัตรูกันมากี่ชาติก็ตาม การเลิกแล้วต่อกันในชาตินี้ ก็จะลดความเสี่ยงในการสร้างอกุศลกรรมใหม่ๆต่อกัน เมื่อหนี้กรรมเก่าหมดลง จึงไม่ต้องลำบากกับการตามชดใช้หนี้กรรมใหม่อีก สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ เมื่อลดศัตรูเก่าได้แล้ว ก็อย่าสร้างศัตรูใหม่ขึ้นอีก เพราะการเป็นศัตรูกันมีแต่โทษ หาประโยชน์ไม่ได้ การตกเป็นทาสของความอาฆาตพยาบาท จะทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิด ตามชดใช้และสร้างบาปกรรมต่อกันอยู่เรื่อยๆ ในที่สุดจะไปสู่จุดจบที่ไม่ดี เช่นกรณีของพระเทวทัต ผู้ผูกอาฆาตกับพระพุทธเจ้า และได้เกิดมาเป็นศัตรูเพื่อจองเวรพระองค์ นานหลายภพชาติ แม้ในชาติที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี ประการสุดท้าย เป็นพระเวสสันดร พระเทวทัตก็เกิดเป็นชูชก และแม้หลังจากตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระเทวทัตก็ยังตามจองเวรไม่เลิก ด้วยการจ้างนายธนูไปฆ่า ปล่อยช้างตกมันไปเหยียบ และกลิ้งก้อนหินไปทับพระองค์ แต่ในที่สุดผู้ที่ตกเป็นทาสของความพยาบาทอย่างพระเทวทัตก็หนีหนี้กรรมไม่พ้น ต้องตกนรกหมกไหม้ จนแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไม่พ้นจากนรก แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม